เอาใหม่นะข้อที่1ค่ะออกแรงวัตถุ มวล10กิโลกรัมขึ้นในแนวดิ่งค่ะขึ้นในแนวดิ่งโดยโจทย์บอกว่าดึงด้วยความเร็วคงที่5เมตรต่อวินาที v คงที่ค่ะ v คงที่ a เป็นอะไรลูก v คงที่ a เป็น0ถูกไหมจริงไหมจริง v คงที่ a เป็น0ถูกไหมเพราะความเร็วคงที่หมายความว่าความเร็วต้นกับความเร็วปลายมันทำไมกันเท่ากันดังนั้นความเร่งจึงมีค่าเท่ากับ0ค่ะความเร่งจึงมีค่าเท่ากับ0นะถามว่าแรงดึงมีค่ากี่นิวตันถามหาแรงดึง ว่ามีกี่นิวตันดึงใครดึงมวล10กิโลกรัม m เท่ากับ10นะคะ งั้นจากรูปพิจารณา มวล m ของเรามวล m นะคะ ดึงขึ้นใช่ไม่ใช่เพราะโจทย์บอกว่าดึงขึ้นในแนวดิ่งถูกไหมดึงขึ้นในแนวดิ่ง มวล m ของเราน้ำหนัก10กิโลกรัม เขียนไหมคะแรงดึงขึ้นนะคะแรงดึงขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้แต่แรงที่กระทำต่อวัตถุในแนวดิ่งมันมีค่าเท่ากับ mg หรือ W นั่นเองใช่ไม่ใช่ เราก็จะได้สมดุลกลซิกมา F เท่ากับ0ทำไมถึงเท่ากับ0เพราะอะไรคะ เพราะความเร่งเป็น0ใช่ไม่ใช่ถูกไหมเพราะความเร่งเป็น0อยู่ในสภาวะสมดุลนะคะใครบอกอะไรแล้วนะพี่ F ความเร่งเป็น0อ๋อจากสูตรตัวนี้ไงซิกมา F เท่ากับ ma งั้น A เป็น0 0คูณอะไรย่อมได้0งั้นได้ซิกมา F เท่ากับ0ไงลูกกฎข้อไหน กฎข้อ1ไงจ้าที่รักพามพามพามใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงจริงนะคะนี่เป็นที่มาของมันนะเผื่อลูกว่าพี่ F ลืมแล้วอะไรวะโอเคไหม แทนค่าลงไปในสมการค่ะซิกมา F เท่ากับ0ค่ะงั้นจากสมดุลกลเรียนแล้วสัปดาห์ที่แล้วค่ะก็จะได้แรงขึ้นเท่ากับแรงลงแรงขึ้นเท่ากับ F แรงลงเท่ากับ mg ก็จะได้ F มีค่าเท่ากับ mg F คือแรงดึง mg m คือ10 g คือค่า gravity มีค่าเท่ากับ10เมตรต่อวินาที10คูณ10ได้100ค่ะได้แล้วค่ะแรงดึงของเรามีค่าเท่ากับ100นิวตันนั่นเองนะคะมีใครงงไหมด้างงไหม เกื้องงไหมลูก น้องเบสงงไหมคะไม่งงนะโอเคค่ะ ไปข้อที่2เลยนะไปข้อที่2เลยนะคะ เบสตามทันไหมทันนะโอเคไม่ได้ยากนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ค่ะ ให้วัตถุทรงกลมมาหนัก100นิวตัน ถามว่าแรง N1 ส่วนแรง N2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แรง N1 ต่อแรง N2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่พิจารณาแรง N1 กับแรง N2 ค่ะจากโจทย์ให้มุมของเรานะคะ N1 ทำมุม30 องศา N2 ทำมุม60 องศานะคะ อยู่บนพื้นเอียงเนาะพี่เอฟสอนแล้วค่ะคิดจุด CM คือจุดกึ่งกลางของมวลจะได้แรงปฏิกิริยาตั้งฉากที่พื้นเอียงกระทำมีค่าคิดตามแนวแรงจะได้ N1 มีค่าเท่ากับ mg แตกแรงค่ะแรงพุ่งออก mg อะไรคะพี่เอฟสอนแล้วพื้นเอียง mg cos ซีตางั้นเอียงทำมุมเท่าไหร่30ก็ต้อง cos เท่าไหร่คะ30นั่นเองโอเคไหมสัปดาห์ที่แล้วเองเนาะต่อไปค่ะแรง N2 ค่ะทิศพุ่งออกผ่านจุดศูนย์กลางขออนุญาตใช้สีน้ำเงินนะคะก็จะพุ่งออกจาก N2 พุ่งออกจากพื้นเอียงพื้นเอียงแนวแรงจะได้ N2 มีค่าเท่ากับ mg cos อะไรคะมุมของ N2 60 องศาค่ะ60 องศาค่ะโจทย์ถามหาอัตราส่วนของอะไรต่ออะไรคะ N1 ต่อ N2 ใช่ไม่ใช่ ใช่ก็แทนค่าเลยก็จะได้เป็น mg cos เท่าไหร่คะ30 องศาหารด้วย n2 คือ mg cos 60 องศาค่ะเอามาหารกันเลย mg ตัด mg ได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไหมเบสได้ไหมเตย ได้ mg ตัด mg เหลือ cos 30นับนิ้วค่ะ cos 30ได้เท่าไหร่คะ cos 30ได้เท่าไหร่คะ ได้รูท3ส่วน2อ่ะหารด้วย cos 60 cos 60เท่าไหร่คะ1ส่วน2โอเคเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะได้เป็นรูท3ส่วน2หารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจาก1ส่วน2กลับกลายเป็นอะไรลูก2ส่วนอะไรคะ2ส่วน1ตัดค่ะที่รัก 2ตัด2 1หารรูท3ได้รูทอะไรลูกรูท3ค่ะได้แล้วอัตราส่วนของเราเป็น n 1ต่อ n 2มีค่าเท่ากับอัตราส่วนคือรูท3ต่อ1ใช่ไม่ใช่แต่ว่าเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำในช้อยตอบข้อไหนคะคนดี ในช้อยตอบข้อไหนคะ ฮะ คอไข่โอเคค่ะตอบข้อขอไข่นะคะ เบสทันไหมดาทันไหมน้องเตยทันไหมลูกงงไหม ไม่งงนะ ไม่งงนี่มันรู้โจทย์หรือยังก็ไม่รู้ <laughs> ร้อนนิดนึงนะลูกนะ ข้อต่อไปข้อที่3น้องเบสทำยังข้อ3ยังเกื้อทำยังลูกข้อ3ทำแล้วนะคะเพียบขออนุญาตตัดช้อยนะตัดช้อยทิ้งนะคะโอเค จากรูปค่ะมีมวล M มีมวล M ผูกติดกับฝาผนังและผูกติดกับเพดานเฮ้ยแก เชือกมวลเบาสัปดาห์ที่แล้ว F สอนแล้ว เชือกมวลเบาคิดน้ำหนักเชือกไหมคะ มวลเบาคิดน้ำหนักเชือกไหมคะ ไม่คิดนะคะโอเคไหมไม่คิดนะน้ำหนักเชือกคิดแต่แรงมวล M โดยมี T1 มี T1 T1 อยู่ตรงไหนวะ T1 นี่ T1 จากรูปนะคะ รูปก็ชัดอีแล้วไป มีแรง T1 เท่ากับ60นิวตันนะคะ60นิวตันเป็นแรงดึงกับฝาผนังทำมุมเท่าไหร่โจทย์ให้มา53องศานะคะและโจทย์ถามหา T2 ค่ะถามหา T2 คือแรงตึงเชือกใช่ไหม ใช่ไหมคะคือแรงตึงเชือกอีกทางหนึ่งใช่ไม่ใช่ดึงเข้าหากำแพงโจทย์ถามว่าจงหามวล M ค่ะจงหามวล M ว่า M มีค่าเท่ากับกี่กิโลกรัมจึงทำให้อยู่ในสภาวะสมดุล เบสขาสภาวะสมดุลคืออะไรคะและกระเดียวใจ ซิกมา F เท่ากับอะไรลูก0ใช่ไม่ใช่แรงซ้ายเท่ากับแรงขวาแรงขึ้นเท่ากับแรงลงถูกต้องปะจ๊ะโอเคค่ะทีนี้จากรูปแตกแรงได้ไหม จากรูปแตกแรงได้ไหม ได้โอเคจากรูปแตกแรงได้งั้นเรียนมาแล้วเรื่องการแตกแรงเข้าแนวแกน x กับแนวแกน Y ค่ะให้จุดกึ่งกลางเพียบบอกแล้วให้จุดกึ่งกลางระหว่างแรงที่มันทำกันเป็นเส้นตัดหรือจุด origin จำได้ไหมครับที่เราเพยบอกแล้วใช่ไหมคะเป็นแรงตัดเป็นจุดศูนย์กลางเนาะงั้นจากรูปแสดงว่าจุดตรงนี้สีแดงของเรากับจุดตรงนี้จุด origin คือจุดของเชือกที่มันมัดปมกันใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ใช่นะคะโอเคนะ จากรูปค่ะจากรูปจุดสีแดงกับจุดสีแดงจากการแตกแรงคืออันเดียวกันนะโอเค ดูรูปค่ะแรงขึ้นกับแรงลงก่อน mg ของเรามาจากไหนเกิดขึ้นในธรรมชาติเนื่องจากมวลแขวนในแนวดิ่งงั้นก็ต้องเกิดแรงดึงดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกทิศลงคืออะไรคะ M อะไรลูก mg ได้แล้วแรงที่1มีค่าทิศลงมันคือค่าอะไรคะ M อะไรลูก mg อยู่ในแนวแกน y ใช่ไม่ใช่ ถูกไหม แนวแกน x ค่ะมี t อะไรคะแนวแกน x ค่ะไปทางซ้าย t อะไรลูก t 2ถูกไหมจริงไม่จริง ทีนี้ไปดู t 1ค่ะเตยลูกเตยหน่องเตยไม่ลอยเลยคิดว่า เตยค่ะแรง t 1ค่ะ t 1ลูก t 1 t 1เท่ากับ60นิวตันแตกแรงเข้าแนวแกน x กับแนวแกน y ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ค่ะแล้วแตกเพื่อลูกเขาให้ผูกเชือกมาทำมุมเท่าไหร่ อ่ะพื้น รัด ของเรารัดเชือกไว้เท่าไหร่53องศาถูกไหม งั้นเส้นบนที่อยู่บนเพดานกับเส้นอ้างอิงตรงนี้คือเส้นแนวตั้งฉาก สอนแล้วอาทิตย์ที่แล้วมุมแย้งจะมีอะไรเท่ากัน มีขนาดมุมเท่ากันใช่ไม่ใช่ ใช่งั้นอันนี้53แสดงว่าอีนี่ก็ต้องเท่าไหร่ด้วย53ด้วยงั้นแตกแรงเข้าแนวแกน x กับแนวแกน y ใกล้คอสไกล ใกล้คอสไกล ไซน์งั้น53ของเราใกล้แกน x หรือใกล้แกน y 53ของเราแตกแนวเข้าแนวแกน x 53ของเราใกล้ x หรือใกล้ y ใกล้ x งั้นแสดงว่าแตก t1 ของเราเข้าแนวแกน x ก็จะเป็น t1 ใกล้คอส53นั่นเองแตกเข้าหาแกน y แตกเข้าหาแกน y ก็จะกลายเป็น t อะไรลูก t อะไรลูก t 1ไกล sin ซีตา sin ซีตาคือ sin เท่าไหร่คะ 53ใช่ไม่ใช่โอเค เกื้อขามีตรงไหนงงไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเตยมีตรงไหนงงไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่จริงนะเอาให้จริงนะ
มีจ้ะ
โอเคจ้ะ น้องเบสงงไหม
ไม่
ที่แตกแรงไม่งงใช่ไหมคะโอเคจากกฎค่ะซิกมา F เท่ากับ0จากกฎซิกมา F เท่ากับ0ค่ะเราแตกแรงแล้วเราได้รูปดังนี้เราแตกแรงแล้วเราได้รูปดังนี้ใช่ไม่ใช่ งั้นกฎซิกมา F เท่ากับ0งั้นแรงขึ้นเท่ากับแรงลงใช่หรือไม่ จริงไหมจริง F สอนยัง สอนแล้วนะคะไปกับกีฬาสีหมดแล้ว <laughs> แรงขึ้นเท่ากับแรงลงแรงขึ้นเท่ากับแรงลงงั้นแรงขึ้นคืออะไรคะ T อะไรคะ T1 ไซน์เท่าไหร่ลูก53แรงลงคือเท่าไหร่ mg ติดเป็นสมการที่1แรงซ้ายเท่ากับแรงอะไรคะ แรงขวา แรงซ้ายเท่ากับแรงขวา ซ้ายคือ T2 ขวาคือ T1 cos 53องศาเป็นสมการที่2ย้อนกลับไปดูค่ะโจทย์ถามหาอะไรถามหา T2 หรือ M โจทย์ถามหา M ใช่ไหมถามหามวลที่มีขนาดทำไมลูกมากที่สุดที่ทำให้อยู่ในสภาวะสมดุลถามหา M ค่ะ น้องเบส แก้สมการที่1หรือสมการที่2ดี หา M แก้สมการที่1หรือสมการที่2ถูกค่ะหา M จากสมการที่1ค่ะจะได้ T1 ไซน์53องศามีค่าเท่ากับ mg G คือ10ได้ m คูณ10 T1 โจทย์ให้มาคือ60ค่ะไซน์53คือเท่าไหร่คะ โอเคขอบคุณค่ะอย่าแย่งกันตอบนะลูกคุณครูคืน
สาม
4ส่วน5นะคะอย่าคืนเลยนี่
หนึ่ง
<laughs> แก้สมการนะคะ10เป็นคูณย้ายมากลายเป็นหาร10เป็นคูณย้ายมากลายเป็นหารหารด้วย10เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลายเป็นคูณด้วยเศษ1ส่วน10โอเคจาก10เป็นคูณนะย้ายมากลายเป็นหารเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้1ส่วน10โอเคค่ะ หา m เร็วเร็วเป๊ปจะเสร็จแล้วหา m เร็วเร็วปิ้ว ไม่มีใครเล่นมุกกับกูเลย10 1 10 16ได้60 5ตัดได้ไหม ไม่ได้คูณเนาะ5 6คูณ4ได้24หารด้วยแม่5 5 5 4 20ลบกันเหลือเศษ4ใส่จุดเพิ่ม0 5 8 40งั้นคำตอบของเราตอบเท่าไหร่คะ 4.8 ค่ะกี่กิโลกรัม 4.8 กิโลกรัมมีไหมคะช้อย มีตอบข้อ คอควายโอเคขอบคุณค่ะ รู้ไหมเอามาจากไหนอันนี้ ข้อสอบกลางภาคปีที่แล้วค่ะ โอเคเพียบ save ไว้ให้นะอ่ะกด save ก่อน เบสเอามือถือมาไหมลูก โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวถางดูในนู้นได้เลยนะคะ